ครับ ขอขอโทษนะครับ เมื่อกี้ ครับสวัสดีครับไทยพี่น้องทุกคน ไอ้คนที่มึงบ่มักมันก็คือเก่านะครับพี่น้อง ก็เขาให้ดีแล้วมันก็บ่มัก สาเหตุนะ ผมสิบอกเลยครับพี่น้อง สาเหตุมาจาก ของ ไฟไหม้โกดังมีนก ก็คือความร้อน กาวเดือไฟฟ้า มันแล่นหากันได้ ไอ้ตัวใดที่มันเป็นเจเกอร์ เจแก้วนะครับ มันสิสะเก็ดไฟนะครับพี่น้อง ผมเคยดีคือไฟสะเก็ดไฟเหตุมาแล้ว ตอนผมเฮ็ดงานอยู่โรงงาน ไอ้ โรงโฟมนะครับ ใน โรงไอ้ของถุงขนม ครับมันสิมี แสงสะเก็ดไฟฟึบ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 เขาแตกปุ๊บตืดเลย อย่าไปปะบังผู้นั้นผู้นี้ครับเพราะว่าหนึ่ง ชุดของที่งานของเมนกนี่มันมีสะเก็ดไฟหมดทุกตัว มีเยแก้วลำแสง นะครับผมที่บอก หนึ่งเขาเฮารีดไปปุ๊บ มันห่อนปุ๊บบางเครือเฮาอย่างย่างไปหันไปนี่ ความห่อนนะครับ จากตัวรีดนี่ตัวนั้นตัวนี้นะครับ เขาไปเบิ่งดอกในคอมเมนต์ของเขาพิมพ์มาดอก ผู้ใดบ่เชื่อนั่น แล้วก็พลาสติกพลาสติกปอนโป่งโป่งโป่งใสน่ะ อันตรายที่สุดกระแสไฟ แล่นขึ้นตะตับเลยเนี่ย ผมเคยเห็นงานเกี่ยวกับการ พิมพ์ มาแล้วก็ขนมถุงขนมนะครับ ถุงขนมม้วนหนึ่งของ ม้วนหนึ่งร้อยล้านน่ะร้อยล้านร้อยเม็ดน่ะ ไม่สิมี มัดทุกม้วน เคยไปส่งให้ลูกค้าพร้อม ได้ขนมมากินพร้อม ครับจากบริษัทกูอม เขาให้เป็นคุ้มปุ๋ย ผมบ่อะไร นะครับ คือ ผมสิบอกเรื่องเรื่องไฟไหม้นะครับ มันบ่เกี่ยวกับน้องคำลาอย่างเดียวนะครับพี่น้อง คำลาอยู่ประเทศลาวมันบ่สิยุ่งเกี่ยวกับหยัง กับแม่นก คนละเขตกันเด้อครับ ผู้ใดไปเชื่อพวกหมาหมาว่า หมาว่าหมาขี้แห้นเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับ วันนี้วันพระผม อดมาได้ มีเงินอะสิบห้ามื้อบ่ปากว่าบ่ลงหยัง ครับ ผู้ใดสิเสียพวก บักสามสี่ตัวบักไอ้มาเนามาขัง เขากันถอกกันทางมันหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ นี่มันมีถุงพลาสติกหนึ่งมันสิมี ระบบไฟที่มันสกินออกมาปุ๊บมันสิมีระบบไฟของมัน ผมยังแต่มันยังตัดตัดตัดเลย ครับระบบไฟ ขนาดตัดออกมาแล้วมันยังมี มันบ่เกี่ยวกับคำลาเลยที่ว่าไฟไหม้นั่น พากันคิดแน่ขมอง ผู้เจ้านั่นผู้เฒ่าหลายคนนั่น น้องก็อยู่คำลาเขาก็อยู่ เวียงจันทน์เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ไฟไหม้น้องก็โทรมาขอขอเสียใจกับย่าน้อง เอา ในลูกทีมเขาน่ะเขาโทรมาถามแม่บ่ ผมถามนี่คือนั่นน่ะ แม่ ไฟไหม้ไหม้แรงบ่ครับแม่บ่มีใครถามเลย จึงเขาไล่สดขึ้นมานี่ พี่น้องจึงเขาไปเบิ่งอ่ะ ผมหันกำลังใจแม่นกกี่ว่าไอ้เรา นะครับ เราเป็นบรมครูของหมอลำ นะครับผมที่บอกให้เอ้ย ใครพอใจทักเพจมาหาผมเลย ที่ผมบ่ผิด มันลำบุคู่เลยครับ ต่อจากระเบียบนะครับอายุการ เฮวงมา แต่ก็ต่อต่อต่อจากไอ้นุพานนะครับนุพานหกสิบกว่านะครับ ผมขออนุญาต ระบุชื่อวงครับ เมนกอยู่อันดับสามของประเทศไทยนะครับวงหมอลำ ให้ไปคิดถึงย้อนหลังครับ ไอ้ที่วงที่มาใหม่นะครับมีกระหอกระแสเอามาหนึ่งไปนี่ขึ้นไปปุ๊บเป็นยังครับ สั่งหาเงิน ทุกคนก็หาสั่งพวกเงินมาหาเงินนะครับ ผู้ใดบ่มีกระแสปุ๊บอยู่ครับ นะครับพี่น้องข้างไกลไกลต้องเขาไปเบิ่งเดี๋ยวเขาไป เบิ่งทุกวงการ ของหมอลำหมอลำ นะครับ เอาผมถามเลยวงไกฮีไปเล่นสนามหลวงมากที่สุด ในบรรดา วงหมอลำอ่ะ สนามหลวง ผมอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าผมก็เข้าไปอยู่ มีวงเดียวมีนกน้อย เสียงอีสาน เขาไปเล่นสิบกว่าปี ตอนนั้นผมยี่สิบสามยี่สี่ผมอยู่เขาสนามหลวง ไปแทบทุก รายการที่แม่นกไปเขาไปเล่น อยู่สนามหลวง ถึงเขาตีกันด่าเขาเขามาเก็บผมก็นั่งเบิ่งซื่อ ผมบ่รู้จักผู้ใดผมขอไปผู้เดียว ไปหัวหมู่ข้างหน้า บ่คิดว่าสิไปเจอคนบ้านเฮาเองบ้านบ้านผมเอง นะครับโอ้เขาอยากเลยครับเซ็ตเนื้อนี่ฮ้อน ฝากไปบอกด้วยครับไอ้พวกพวกปากหมาๆเน่าๆนั่นน่ะมันบอกเลย ทุมีคงกินในบ่เพิ่นเยอะหน่อยแล้วสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแล้ว ทุบอกนั่น มีสมองสูแน่ ยายผมบ่แห้งหลาย น้องเขาล่ะอยู่อยู่ประเทศลาวมันสิไปเกี่ยวกัน กับเมนกเอา เมนกเฮ็ดขนเปียกให้รุดิก น้องเขาล่ะก็เฮ็ดระดมรุ่นทุนซอย มันบ่ดีบ่ แต่พวกสูบ่เนี่ยสูได้ซอยเขาอยู่จักบาทจิบ่ ศูนย์กันนะครับ สูบอกให้คนนั้นคนนี้ดีครับคือได้ซอยวงมันวงนี้สุพอห้าบาทจิบ่ ฝากไปถึงครับพี่น้องข้างไกลข้างไกล เป็นไรเบิ่งช่องของมันโลดมีห้าคนน่ะ ผมผมยินมานี่โอ้ผู้นั้นก็เว้าผู้นี้ก็เว้า พวกเราบ่ได้ คนเฮาอยู่คนละเขตเลยไปภาคพึ่งเขาพิงเขาได้ เล่นได้ทุกอย่างสู่เนาะเขาบอกเนาะ ผมเงิดคือกัน มื้อนี้ผมก็ไปเฮ็ดบุญมามันนำพาผม ผมก็ใจหายคือกัน ผมก็อโหสิ กรรม ให้ผู้อื่นได้ให้เจ้าของนำ ว่าให้ผู้อื่นดี พวกเขาน่ะ ว่าหมดทุกอย่าง แม้แต่รางวัลกินเอาหรอกกินนี่นี่กินนี่ปลอมปลอมแม่หมดราคาแสนห้านั่นกินนี่ตัวเดียวเลย ทองสองบาทอ่ะ เคลือบอีกต่างหาก ชูมีสมองอยู่คือกันแน่ อย่างนี้ได้คือผมบอกให้ไอ้ มีมีหัวตั้งบ้าคือซื้อบ่ผมเกิดบ่ แล้วก็อีกวันวันที่หนึ่ง ผู้นั้นก็มีบอกว่าผู้ผู้หนึ่งก็บอกว่าผู้ ว่าบ่ให้คำลาขึ้นเวที ของกลุ่มมหานคร สูเป็นพ่อแม่เขาบ่ไปห้ามเขานั่น ผู้ศูนย์น่ะเด้อครับ สูเป็นพ่อแม่เขาบ่ แล้วสูรู้จักผู้ใดแน่ ไปห้ามคำลาบ่ให้ขึ้นเวที ดูมหานคร สมองสูนี่มี ทั้งขี่ม้านี่ม้าก็ม้าแห้ง ม้าขี้เหี้ยนผม นี่ผมบอกว่าผมบอกนี่มันมันสิหนักกว่านี้ แล้ว ไอ้พวกสูนี่เสียเขานั่น เพ่งสูนี่ สูเขาไปปั้นช่วยเขาอยู่บ่ เฮ็ดมาตั้งแต่วันที่หกพุ่น เพลงบ่ทันฮอดเลยของหมื่นอยู่ แต่ขนาดน้องเขาออกมาซีเซอร์เพลงเดียวเนี่ยในที่ก็กลัวนี่สี่หมื่นกว่า เขาไปเบิ่งไงขมองนี่สู จะปึกหลาย ทุยไปเสียบักไอ้ ผมเครื่องเครื่องเครื่องเสี้ยวหรือบ่ มีแต่ค่าเฮ็ดงอง ค่างองขอเฮ็ดงานเนี่ย บ่ได้พอบาท ผมแค่ยังก็ไปขอเงินเงินวัดมาจ่ายค่าวง ขออยากกินปลาแห้งนะครับนี่ปลาแห้งบ้านผม อืมย่างเลย ครับ ไปเสียสองคนไอ้น้องเขานั่นเสียไปรถ ไม่อีกสองคงหน้านั่นขายให้เขาบุกบุ้งมาลัง วันนี้หงนี่วัดพิษนี่ ร้อยเก้าเก้าคน ขนาดบกไงเขาร้อยเศร้าร้อยห้าสิบบาท เป็นยังคงหิไปซื้อหายแต่ยัง ร้อยเก้าเก้าก็มือซ้ำกองร้อยอ่ะ ไปซื้อร้อยห้าสิบบาทร้อยสี่สิบบาท เบิ่งมือขึ้นเท่ากัน แม่นบ่ครับ ว่าถึงเรื่องวงครับ แล้วก็ จากงานกันงานที่จะเอาหน้าเอาตาผมคือใครขาดทุนมา ผมยินว่าสิขายของหน้าผมตัวใจายค่าหมอลำ เอา เขาอยากกินครับฮ้อนเมื่อย เฮ็ดงานงานตะแกะ นะครับพี่น้อง ไปเสียสองคนนี่ เห็นบ่คู่เพ่งก็รับบ่รู้คู่ก็งับคืออยู่ เป็นหยัง เฮ็ดเพลงออกมาปุ๊บมันมีกระแสบ่ครับ ค่าห้องอัพเป็นแสนน่ะ เจ้าเบี้ยวแค่หมื่นเดียวล่ะ มันคุ้มบ่ครับถามแน่ หนึ่งหมื่นคูณด้วย สามสิบ เพลงยี่สิบห้าบาทครับ ลงในช่อง YouTube ขอไปมึงเด้อ เพลงเงินสามสิบบาทในช่อง YouTube แต่ เอฟ ซี เขาไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายเพลงเดือห้าบาท โปรดิวเซอร์ห้าบาท มันคุ้มบ่ครับ ไม่ใช่เอาไปได้เบิ่ง เรื่องเพลงผมจำหมด แต่ผมบ่บอกคือคือ ผมปึกแค่ปหกบุตรมสามกศน นะครับพี่น้องบ่บอกยังไงเอาทั้งเนี้ย เอาไอ้มืออื่นหลังมาสินเดี๋ยวสิบอกให้ฟังเด้อ เฮ็ดเพลงออกมาก่อนน้องคำหลานะแต่วันที่หก เดือนนี้มันได้หมื่นเดียว ผมฝากถึงไงครับหัวหน้าวง หัวหน้าไอ้ ทีมงาน ของน้ำนะครับ ปั้นใส่กันแน่อย่าเห็นไปหาแซ่คนนั้นคนนี้ เงินที่เขาสร้างเฮ็ดงองเขาเฮ็ดงานเนี่ย ไอ้น้องเขาเฮ็ดงานเนี่ยใจเขาแน่ มีในสมองเงิน ถือว่าคุณค่าเขาบ่ เขาเฮ็ดงานเขาก็เมื่อยเขาอยากได้ค่าดอกค่าเบี้ยก็ยังคือไปให้เขาแน่ บอกตรงโลด ผมก็เสียน้องเขาทุกคนนี่ที่ไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้นั่น เขาแดนรถงานรถหลังหามถิ่นคอยการถิ่นซอย ไอ้พวกงั้งบอกให้คลิปมันไม่เฮ็ดไก่คือคนน่ะ เบิ่งแล้วมึงบ่เข้าใจ การที่เป็นผู้นำคนน่ะเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้เขาเบิ่งก่อน แล้วก็ใครเพ่งอ่ะ ปั้นจากนี้ไปหาอีสักปีหน้าจักสิฮอดฮอดล้านบ่ เออ นี่ <coughs> เมื่อแรงนี่มาลุ้นแสนนึงกัน ก็อีก เก้าหมื่นห้าพันนี่ให้นำกันสองเพลงนี่ เดี๋ยวนี้แปดแสนกว่าแปดหมื่นกว่านี่ กับจอแสนนี่ กับไอ้พี่พวก ผู้เจ้าเฮ็ดเพลงมานี่บ่ได้พอ สองหมื่นห้าพันยัง เฮ็ดมานี่สิพอเดือนเลยนี่ จะว่าแต่ปากดีเจ้าของ นะครับผม บางทีผมก็อดแล้วโอ้ยอีกผมจะบอกให้ ให้ฟังนะครับ เฮ็ดมาปุ๊บเออทางนี้ผู้นี้ดีหมด จังไงคู่เพลงไงเขาเขียนให้เพลงเดียวเท่านั้นนะครับเขาคือคนมันสิดัง บ่เห็นบ่น้องเอาเพลงเขามาคัฟเวอร์น่ะ เท่าใด มันแหแสนแล้ว ปล่อยซีเซอร์มือเดียวนี่ สามหมื่น กว่าเลย เขาไปเบิ่งให้สมองสูนั่น ไม่แข่งไผก็แข่งแหวนพญานาคบ่ ไอ้ผมว่าผมก็อยู่การพญานาคคือกันผมก็ถือกัน ของผมเป็นอีกสายหนึ่ง จากน้องน้องเขา ผมบอกเนื้อใส่ยังดอกเอาไว้ใช้นี่ครับพี่น้อง เอาไปมืออื่นนะครับ <coughs> ช่วงงานก็สองทุ่มผมขึ้น ถ่าย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่าผมก็ยอดพันแหละแต่ว่าผมบ่ทันน่ะจะอะไรอยู่งานผมก็เมื่อยอยู่ เบิ่งเบิ่งงานงานอื่นนะครับงานหนึ่งบ้านผมเองผมก็ซอย บางครั้งผมผิดพลาดมากปุ๊บขอเด้งผมสมาเลย บ่มีจุดยืนยืนเลย ผมก็ซอยมา ซอยมาแต่น้อยๆผมแต่อายุสิบสองหรือสามปี ผมนะก็วัดบ้านผมนะ ฝากไว้ เบิ่งก็ในคลิปใดที่ ผมบ่ได้ซอยทั้งวัดผมสิลงให้เบิ่งเลย ผมบ่ได้เอาเอาสร้างภาพมาให้พี่น้องเบิ่ง ผมเฮ็ดได้ความจริงใหญ่ๆผมสิขอจากกล้องจากต้นนี้มา ส่งให้ พี่น้องเบิ่ง คนหน้าตาคือผมนี่ผมบอกเขาใดคนนั้น อันใดที่ผมบ่ พิมพ์มือไปผิดพลาดไหนผมขอโทษขออภัย พี่น้องสู่คน เข้าไปเบิ่งข้างเฟซบุ๊กผมมื้อนั้นนะครับ ผมก็ขอ น้อยอกน้อยใจคือกัน บางเทื่อเขาพิมพ์พิมพ์ปิ่นแผ่น พินเป็นพินนะครับ บางเทื่อเขาบอกนะใส่เสียงบอกนะครับมันได้ไปอีกอย่างหนึ่งครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางเทื่อเขาพิมพ์เท่านั้นนี่ผู้นั้นก็เอิ้นใส่ผู้นี้เอิ้นใส่ คนของจากผมบรรวัดแต่ว่าเป็นหยัง เขาโจมตีแต่ผม ครับ คือกันก็น้องเขานั่นแหละครับ ผมรู้จักทั่วประเทศเขาสิมาเล่นอยู่ห้าหกคนน่ะ ผมเจอมาใจเจ้าของเองนะครับ เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้องมื้ออื่น สี มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือกัน แต่ว่า เรื่องคลิปของน้องอะผมบ่สามารถตัดต่อออกมาได้ คือผม <coughs> คือผมบ่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตัดต่อตัวนั้นตัวนี้มานะครับผมขอโทษขออภัยนะครับ ครับสวัสดีบัดดีวันที่ยี่สิบ สามวันสิงห์นะครับวันที่สิบ ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับผู้ใด ว่าจั่งใด ขอให้เว้นเว้นกันมันมันตามท่านภายใน มื้อนี้นะครับที่ว่าให้เขาเขาแล้ว แล้วเจ้าของบ่ดีให้ตัวเองนะครับ นะครับ ก็ขอฝากไว้คุณครูทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไส้พาเลาะเด้อ คนบ่หายหน้าตาก็บ่รอจังซี่แหละครับพี่น้องฝากไว้เด้อครับพี่น้องสาธุสาธุ